สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้ก็เย็นๆนะครับใกล้จะมืดแล้ว พามาชมที่ดินครับ50 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ นี่นะครับหมุดมีอยู่นะครับ มีหมุดอยู่นะฮะเนี่ยหมุดพยานอยู่หมุดหัวหมุดอยู่ข้างล่างนะครับ ถึงหมุดนั้นนะครับ50 ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนน คลอง 16 นะครับ ที่ดินตรงนี้อยู่คลอง 16 นะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดอะไรอะผมจำชื่อไม่ได้ นะฮะวัดตรงคลอง 16 ตรงนี้นะครับ อยู่โซนด้านหลังโรงสีศรีอุดมนะครับ อันนี้โรงสีศรีอุดมที่มองเห็นนะครับ ห่างจากโรงสีศรีอุดมเข้ามาประมาณสักกิโลหน่อยๆนะครับ ที่ตรงนี้ห่างจากถนนคอนกรีตน่าจะประมาณสัก600 กว่าเมตรนะครับ600 กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างลึกเลยนะครับ50 วาตรงนี้นะครับ นี่ฮะหมุดตัวไกลก็นู่นอยู่ฮะอยู่ในแปลงนามองเห็นอยู่นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น นะครับ ตรงนี้ราคาขายนะครับ ราคาขายเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับแปลงนี้ขายอยู่ 50,000 บาทนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณสัก9 ถึง 10 เมตรนะครับนะฮะตรงนี้มานี่นะครับ ประมาณ9 ถึง 10 เมตรนะครับ ลึกก็ประมาณ20 เมตร 20 เมตรหน่อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่แปลงนะครับหันหน้า ทางทิศตะวันออกนะครับหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ถนนก็เป็นถนนลูกรังตอนนี้ก็ยากขึ้นนะครับ ไม่ค่อยมีสภาพเป็นทางนะครับ ตอนนี้เขาสูบน้ำมาเขากำลังจะทำนานะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ที่ตรงดินตรงนี้นะครับ 50,000 บาทนะครับ50 ตารางวานะครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ อยู่ที่ ตำบล ศรีสักกระบือนะครับคลอง 16 นะครับ ใกล้ๆกับคลอง 16 นะครับ ใกล้ๆกับถนนคลอง 16 นะครับ นะฮะ อำเภอองครักษ์นะครับอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ50 ตารางวานะครับ ก็ทำนาครับสูบน้ำเพิ่งเกี่ยวข้าวไปเสร็จตอนนี้สูบน้ำมาแล้วก็ยังจะตีนานะครับ นะครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ50 ตารางวานะครับ ดูสภาพก็ยังเป็นที่นานะครับ เป็นทุ่งโล่งกว้างนะครับ เป็นทุ่งโล่งกว้าง นะครับ ถ้าสนใจก็ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ 0909092760 นะครับ50 ตารางวานะครับ ราคา 50,000 บาทนะครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ แปลงนี้ครับ ผ่อนก็อาจจะเดือนละ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันฮะ มาคุยกันเอานะครับสำหรับแปลงนี้ครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ เดี๋ยว ข้อมูลก็จะลงอยู่ใต้ลิงก์นะครับ ครับ สวัสดีครับ